โอ้ตีกันเชียงใหญ่เลยแดนยกสองขาสนุกใหญ่เลยลูก อืมโอ้โอ้สนุก นั่นแน่มีล้อด้วยมีห่วงยางด้วยอ่ะกลัวจมน้ำเหรอลูก กลัวจมน้ำเหรอมีห่วงยางด้วย